อ่ะครับ นะอ่านละ มาผมจะมาเล่า เล่าเรื่องราวความโหดของบอส ตัวตัวไอ้กระเบนเชี่ยนี่นะตั้งแต่สู้สู้มาในเกมเนี้ย บอสเชี่ยนี่นี่โหดที่สุดเลย
อุ๊ยอุ๊ย
จากที่ skill เนี่ยไอเขาเรียก skill อะไรนะ เม meteor ใช่ไหม meteor ของบอสใช่ไหม
ไม่รู้เมดิโอที่อะไรไม่รู้แต่กูจะเอา skill มัน skill มันเมดิโอ
เนี่ยเนี่ยโอ้โหเนี่ย skill อันเนี้ย
โอ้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 
โอ๊ยไอ้เหี้ย
โหดโหดสัตว์เลยเนี่ย
โอ้ขาหัก
ตัวก็อึด
เป็นที่ที่รักของกูหน่อยจ้า
อื ม โอ้โหเอามาอีกแล้วตาย ไม่ต้องหลบกันเลยทีเดียวเชียว
โอ้โหไอ้เหี้ยลงไม่ทันลงไม่
โอ้โห ไม่น่าสุ่มบอสมาเจอไอ้นี่เลยโอ้ย
เจอไอ้ตัวถึกเมื่อกี้
เฮ้ยโอ้โหกูอาชูล่าไปแล้วโอ้โหยัดเก้ แม่งโหดมากอะตัวเนี้ย คือด้วยความที่แม่งมี skill ไอ้แบบเนี้ย ทำให้เราฆ่ายากมากเลย แล้วเราต้องหนีมาทำให้เราทำ damage ไม่ได้ต่อเนื่องอะ
ถูกจังวะ
เออ มันไม่ได้ถึกหรอกกูว่านะเรามันมี skill หมู่อะดูดิ มันทำให้เราแบบ โจมตีต่อเนื่องไม่ได้อะ
บอกเลยว่ามันคือ
โอ้โหตีไปตั้งนานสักเจ็ดสิบสี่เปอร์
กูลงดันมากูยังไม่เจอตัวเหี้ยไหนตายยากเท่าไอ้เหี้ยนี่เลย
ตัวนี้มันเป็นบอสโลกนะ
และนี่แค่สี่ดาว
ตัวนี้เป็นบอสโลก
เออตรงนี้อยู่ในบอลโลกใช่ป่ะพี่
ใช่อยู่ map บอสโลก
แล้วแม่งเป็นสี่ดาวนี่แค่สี่ดาวไอ้เหี้ยบอลโลกมันกี่ดาวหกดาว
โอ้โหบอส
ห้าดาวบอลโลกห้าดาวทุกตัว
เออ
บอสโลกไม่ต้องไปยุ่งกับมันเลยครับ
อ้อ <laughs> คือ skill อีกแล้ว โอ้ย
เบียร์ต้องวิ่งวนแล้วค่อย skill บีแล้วก็ออก skill แล้วก็ออกไม่ต้อง
ไม่ไม่ถ้า ถ้าถ้า skill แล้วกูกดเข้ามานี่ถ้าแม่งกลางม่านนี่กูตายเลยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย
รอจังหวะไม่รอจังหวะมัน รอมันระเบิดออกมาแล้วค่อยกระโดดเข้า
กูกูจะไม่ใช้อาชูล่าหรือ skill ที่อะไรที่เข้าไปหาตัวมันเด็ดขาดเลยเว้ย
เนี่ยรอมันกระโดดแล้วค่อยเข้า
ตายเลยไง
มึงก็ค่อยเข้าอุ้ยอุ้ยโอ้โห
เราจะได้สอง skill
เอ้าตายโอ้โหตายเจเลมึง
อ่าแล้วกูตายอีกกูโห
อันบนสุดนะ
เฮ้ย
ดาบของเรามันเปลี่ยนได้ไหมอ่ะ
ล่างมังกรไอ้สัตว์ล่างมังกรคนมังกรล่างแล้วเนี่ยเหี้ย
มา เฮ้ยหลบ
นี่นะมันเป็นมังกรเนี่ยมันปลากระเบนชัดๆ
มันไม่ใช่มังกรเนี่ยมันคือไอ้กระเบน
ขนาด
เหี้ย ไม่โหดมากเลยอ่ะ
ว่างว่างนี่นะใครลงมาแจมเปล่า
เฮ้ยโอ้โห
เบลเบลยังลงไม่ได้ในยี่สิบสามอยู่เลย จะได้
ยี่สิบก็ลงได้แล้ว
ไปดิไปดิทั้งนั้นไปเลยไป
ยี่สิบเอาเอาตัวมาดูดเวล
เอาชื่อมาดิ
add friend add friend มาเลย add friend ตานมา
อากิซาวะ ครับ
ตานตาน เอส เอ็กซ์ ที อ่ะ T A N S X T อ่ะ
ตัวใหญ่หมดนะ
ตัวเล็กตัวใหญ่ทำเพราะตัวเฮดตัวเดียวที่เหลือตัวเล็ก
ตัวใหญ่หมดเลย
อีกแล้วคิดกูเกลียด skill รูปดาวมากเลยเนี่ย
T A N S X T
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยว add ไปแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้ skill อื่นกูรับได้ skill ดาวเนี่ยรับไม่ได้แบบ
skill นี้ชนไม่ไหว
อุ้ย
skill ฟาดหางยังพอโอเค
โอ้โห มาอีกแล้วดาวโอ้ยเกือบตาย
เรียบร้อย อย่าตายนะเบียร์
โอ้ยมึงตายกันหมดเลยเหรอโอ้ยเดี๋ยวกูลากให้
กูเกิดแล้ว
พี่บอย
เฮ้ย
พี่บอย โพสชื่อมาดีชื่อพี่มามาเดี๋ยว add ไป
โอนไม่ได้พี่ไม่ใช่หัว
ไอ้เขี้ยมโดนอาชูล่ากูปากปากปาก
คือเซิร์ฟไหนกันนะเดี๋ยวเข้าไปหาก่อน
สี่สี่ channel สี่
สี่
โอ้โหย บอสตัวเชี่ยนี่เอ้ยเกือบ อืม กระโดดม้วนหน้าไปเจออีกฝั่งหนึ่ง
กูบอกเลยนะว่าตอนนี้กูแทงให้ไม่ได้นะกูกระตุกนะ
ไม่มีใครแทงได้ทั้งนั้นตัวเนี้ย
ไม่หมายถึงตอนตอนนั้นตายังพอจะหลบได้ตอนนี้ตาหลบไม่ได้นะดีเลยนะ บอกเลย
อีกแล้วใช่ไหม มาแล้ว ผมจะตายโอ้โห skill ฟาดหางนี่กูรับได้
เข้าดันถูกเนี่ย
โอ้ยอีกแล้วเหรอเอ้ยกูหลบพ้นแล้วอะ อะไรวะ เฮ้ยมัน
ดันซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือบนสุด ที่มีรูปหัวมังกร แล้วมันจะมีสองประตูซ้ายกับขวา
เออมึงอยากเข้าซิงเกิลนะเว้ยมึงอยากเข้าซิงเกิลนะเว้ยเฮีย รู้เปล่า
เฮ้ยเบียร์กูหาย
เบียร์ยาวตัวเองเป็นใหญ่
เบลอยู่เมืองพารา
เออพาราแหละ
อย่าไปเหล่าให้ใครฟัง
อยู่เมืองพารามองมองมองซ้ายบน
โอ้โหเว้ยกูนี่เบื่อแล้วตัวเหี้ยเนี่ยอืมอืม ตัวอื่นนี่ปากกันแป๊บเดียวไม่ กูไปชาร์จอีกแล้ว กูนี่โง่จริงเลย ตัวเหี้ยเนี่ยถึกมาก เอ้ยอีกแล้ว ไอสัตว์โดนไอคูแน่ป้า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  โอ้เจ็บ เจ็บนี้อีกนาน อ่ะกูตายอีกแล้วอย่างเงี้ยเฮ้ยไม่ตายเว้ย เป็นไปได้ไม่ตาย เอาเอากูลืม เฮ้ยไม่ตายได้ไงวะ ใครชื่อแรปเตอร์เนี่ย เฮ้ย โอ้โห อ้าว เอ้ย ปวดใจ เอ้อ โอ้ย เลขหนึ่งกูไม่น่ากดเลขหนึ่งค้างเลยเลขหนึ่งค้างมันตีไม่หยุดเลย ตายรัวๆเนี่ย อ้าว หลังๆนี่ตายรัว
โอ้
ๆ <laughs> กูเห็นฉากบอยตายเต็มๆเลย
หมุนฉากไม่ทัน
เออ ลบโอ้ย บักหำเอ้ย
เล่นบอยเล่น Windows Mode ไง ไม่ได้เล่น Full Screen ฉากมันเลยนะ
สู้มาก็หลายรอบไอตัวเนี้ยแม่งโหดสัตว์เลย จากร้อยเปอร์ เออเออ หลบไม่ได้อีกแล้ว โอ้โห เอาเอาเยอะเอาเยอะเอาเอาลบ
ไอ้เหี้ยกูรูด
หมดกรรม
บอสหายไหมบอสหาย
ดาเมจหลุด
เลือดยังเลือดบอสรีปะเนี่ยพี่
ไม่ดีไม่ดี
ไม่รีไม่รีสี่สิบเอ็ดพอ
ไม่ต้องสี่เอ็ดแล้วเว้ย
เออมึง มึงเข้าพรุ่งนี้ได้เลย <laughs> พรุ่งนี้เลยพรุ่งนี้เลยค่อยค่อย login เข้ามา เฮ้ยแม่ม
เฮ้ยเลือดเด้งเป็นสี่สองได้ไง
เออเฮ้ย
ช่วงสี่สิบนี่โหดสัตว์รัสเซียเลย
เออขนาดช่วงร้อยเลยกู
เดี๋ยว ไอ้ริปเปอร์นี่ใคร
ไม่รู้
อ้าว มือใคร
มัน มันขอกู add party มา
คนสตรีมเบียร์
ไว้กูไม่ได้ stream กูอัดคลิป
อ้าวเหรอ
เออกูไม่ได้ stream สด ไม่รู้มันเข้ามาได้ไง
เขารู้หรือเปล่าว่าเบียร์อัดคลิป
ไม่รู้
อ๋อกูรู้แล้วมึงเปิดรับสมัครไว้แน่เลย กูเปิดรับสมัครไว้แน่เลย
เหรอ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรมีคนเพิ่มดีกว่าไม่มี
หรือว่ายี่สิบเก้า
บอกเลย เออไอสัตว์เน็ตกูโอเคแล้วตอนนี้มึงโดนกูปากกระเบน
โอ้ย
ไอ้เหี้ยปากกระเบน
มังกร
ปลากระเบนเออ
มังกร
ปลากระเบนชัด
มังกรชัดๆโอ้ยตายแก้ว
ตัวนี้เสร็จกูขอพักดูบุหรี่ก่อนนะไม่ไหวว่ะ
เครียด
ไอ้เหี้ย
แม่งล่าบอสมาหลายตัวแล้วตัวเหี้ยนี่แม่งเขานานสุดเลย
ทรมานกูที่สุดเลยตัวเหี้ยเนี่ย
กูว่าด้วงไม่เท่าไหร่แล้วเนี่ย กูว่าเดือนไอ้ด้วงอ่ะเลือดเยอะก็จริงแต่ว่ามันยังไงวะ
ดวงกูเกลียดเกลียดแล้วฮะตัวนี้กูเกลียดกว่าอีก
สบาย ตายเลย
กูเจอตัวเกลียดกับตัวเมื่อกี้อีก คือกูแพ้ทางแค่สองสามตัวเลยนะเว้ย ไอไอตัวที่มึงเกลียดกันคือคือไอ้นกไอ้นกม่วงๆใช่ปะกูไม่ค่อยเท่าไหร่ ไอ้เหี้ยเนี่ยกูเกลียดสุดเลยเนี่ย
นกม่วงๆอ่ะหลบ skill ง่ายเบียร์
เหี้ยเล่นแบบที่
มากูได้อาชูล่าแล้วป้าบอ่ะเฮ้ย ว้าวโอ้โหโชว์ว้าวไปหนึ่งดอก อ้าหลบไม่ทันอีกแล้วไปกดต่อยครับ
เน็ตกูดีแล้วกูหลบทันในสัตว์สเต็ปกู เป็นไง อุ้ยอุ้ยเกือบ
อ้าว เกิดมาตาย
เหลือกูเหลือกูไอ้สัตว์เหลือ
เบียร์
เวนเด้เวนเด้อยู่เวนเด้อยู่
เหลือกู
เฮ้ยระวังระวังมันใช้ดาวท่าดาว
ไหนลาวอะไรวะ
ท่าดาวท่าดาวถ้ามึงเข้าไปเยอะๆมันจะใช้ท่าดาวนี่ไง ไปแล้ว ป้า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 อื้อหืออาชูล่ากูไม่มันเลย
สิบแปดแล้ว
กูไม่ auto แขกไอ้สัตว์ ไม่นะ
มึงต้องมาเล่นนักเวทแบบกูมึงจะได้รู้เลยว่าไม่มีเวลาฟาร์มเลยจริงๆ ถ้าแม่งไม่ได้ขายนี่กูโคตรเคืองอ่ะ
ไม่ได้หรอกมั้ง
อย่าพูดไอ้สัส ขออุ๊ยไอ้เหี้ย
ลาก่อน
เสียงไล่ skill ตอนแม่งไอ้เหี้ย
กูนี่หลายรอบแล้วไปต่อยไปต่อยมันน่ะตอนที่แม่งไล่
สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
skill พอดีอ่ะเราตายอ่ะโอ้
กูแม่งไปไล่ skill ที่แม่งใช้เวลานานตอนแม่งปล่อย skill หลบไม่ได้ กูไม่ใช้แล้ว skill เหี้ยที่แม่งไล่
มึงมึงก็รอให้มันใช้ skill ดาวก่อนแล้วมันจะไม่ใช้ skill อีกแล้วเว้ย มึงจะไม่โดนแล้วอ่ะให้มันใช้ดาวก่อนดิ เนี่ยกูรอให้มันใช้ดาวเสร็จอ่ะแล้วกูใช้อาชูล่า อ๋อชูล่าสไตล์นี่ตำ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 โอ้ย มันเนี่ย นี่ไงมึงจะตายแล้ว
สองเปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อความรอบคอบ
ตายกันเยอะ
นั่นไงด้วยความรอบคอบเอออะกูว่าแล้วอย่าเพิ่งฆ่ามันอย่าเพิ่งฆ่ามัน
กู กูยังอยู่
เฮ้ยอย่าเพิ่งฆ่ามันอย่า
ทำไมวะ
กูไม่ได้เปิด
เดี๋ยวพี่ รอก่อนรอก่อน
กูยังกูยัง
โอ้เบียร์เกิดแล้วค่ะแล้ว
เกิดแล้ว เออ
เย้
ไข่ไอสัตว์ไหนไข่มึงมอบมึง
มีแต่วาร์ป เออเหนื่อย
ไอ้เหี้ยกระเบน
ไม่ได้ทำอะไรเลย
มึงไอ้สัส ได้แล้ววะนี่
ไอ้เหี้ยไม่ได้เหี้ยอะไรเลย
เจ็ด เจ็ดดากอนทรานส์ฟอร์เมอร์สโตน
เสียเวลาจริงๆ
ถ้าแม่งเปิดอีกตัวแล้วเจอตัวเหี้ยนี่อีกนะ มึงมึง